สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้มีแถลงการด่วน เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ เกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่รัฐบาลนี้จะเข้ามา และเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบ ในเรื่องความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ และความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับประเทศอย่างมหาศาล เป็นปัญหาคาราคาซังมานาน แล้วทันทีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เข้ามาดำรงตำแหน่งเนี่ย ท่าน ท่านได้สั่งการอย่างเด็ดขาดว่า ปัญหาที่มันเลื้อรังมาก่อนหน้านี้เนี่ย มาในรัฐบาลนี้ต้องดำเนินการทางกฎหมายให้เด็ดขาด ดังนั้น ท่านนายกรัฐมนตรีจึงได้มีบัญชา ให้หน่วยราชการนะครับที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะหน่วยราชการที่ เกี่ยวข้องในการดำเนินเกี่ยวกับทางด้านกฎหมายการเอาผิดทางกฎหมายเนี่ย นะครับ ได้เร่งรัดการทำงานอย่างเต็มที่ และกระแสสังคมก็อยากจะรับรู้ว่าบัดนี้ ที่ทำงานไปแล้วเนี่ยความคืบหน้าของคดีเป็นอย่างไร เรื่องแรกก็คือเรื่องการลักลอบนำเข้า หมูเถื่อน ทั้งเนื้อเนื้อหมูเถื่อนชิ้นส่วนหมูนะครับ ที่มันเอาลักลอบเข้ามานานหลายปี สร้างผลกระทบ ราคาหมูตกต่ำเกษตรกรผู้เลี้ยงแทบอยู่ไม่ได้เวลานี้ ขาดทุนเจ๊งกันไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ และยังแถมเอาโรคระบาดเข้ามาแพร่ในประเทศ รวมทั้ง มีปัญหาเรื่องสุขอนามัยที่กระทบกับผู้บริโภค อันนี้เป็นเป็นปัญหาสามด้านเลยเรื่องของหมูเถื่อน วันนี้เนี่ยการแถลงข่าววันนี้ ทางสำนักโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับเกียรติจาก ท่านแรกนะครับท่านพิชิตชื่นบานในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับ ด้านกฎหมายนะครับท่านพิชิตจะดูแลด้านกฎหมายเป็นหลักท่านที่สองคือท่านฉัตรชัยพรหมเลิศ ในฐานะคณะกรรมการปปงนะครับอ้อประธาน ประธานกรรมการปปงครับ ท่านถัดมาก็คือเลขาธิการคณะกรรมการปปงคือท่านเทพสุบวรโชติดาราครับ ถัดไปนะครับท่านพลพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ถัดไปก็คือพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และ ท่านสุดท้ายก็คือพลตำรวจตรีเอกรัตน์ลิ้มสังกัดรองเลขาธิการคณะกรรมการปปงครับ ท่านแรกที่จะแถลงก่อนเลยก็คือท่านเลขาธิการปปงเชิญครับ
ครับ ครับก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้มีโอกาสมาแถลงความคืบหน้าในการดำเนินการของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าทางสำนักงานปปงเองนะครับเราได้นำแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านได้มอบหมายให้ปปงเร่งรัดการดำเนินการนะครับนอกจากนี้ครับทางท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปปงก็ได้สั่งการในฐานะเป็นบอร์ดที่กำกับนโยบายให้ทางปปงเร่งรัดดำเนินการโดยเฉพาะคดีสำคัญสำคัญนะครับต้องเร่งรัดดำเนินการให้มีผลสำเร็จนะฮะอย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับผมขออนุญาตพูดถึงคดีเกี่ยวกับการลักลอบนำเนื้อหมูจากต่างประเทศเข้ามานะครับในส่วนนี้ครับเราได้บูรณาการการทำงานกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับอย่างใกล้ชิดในการขับเคลื่อนในการดำเนินการนะครับในส่วนของคดีอาญาเดี๋ยวทางท่านอธิบดีก็จะได้พูดถึงในส่วนของปปงเองครับเมื่อมีการกระทำความผิดอาญาแล้วปปงมีหน้าที่อะไรครับคือการตรวจสอบธุรกรรมหรือทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับซึ่งกรณีการลักลอบนำหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนต่างๆเข้ามานี้นะครับถือว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับการลักลอบหนีศุลกากรแล้วถ้าผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็จะมีเรื่องของข้อหาฟอกเงินด้วยนะครับผมพูดถึงเรื่องคดีเรื่องหมูเถื่อนก่อนนะครับว่าเราบูรณาการกันใกล้ชิดตอนนี้คือในฝั่งของปปงเองเราได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับของเราก็พบว่ากลุ่มขบวนการนี้นะครับผมใช้คำว่าเป็นเครือข่ายดีกว่านะครับมีทั้งกลุ่มนายทุนนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการทำธุรกรรมกับต่างประเทศในการนำเนื้อหมูเข้ามาในประเทศไทยนะครับเราต้องตรวจสอบนะฮะเกี่ยวกับว่าช่องทางการเอาเข้ามานะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคดีอาญาด้วยปปงจะตรวจสอบไปอย่างไงครับตรวจสอบคือผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์ผู้ที่มีส่วนในการกระทำความผิดมูลฐานตรงนี้นะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่าเราพบว่าเรามีคดีที่เราอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนี่ยเป็นเครือข่ายอยู่สามคดีใหญ่ๆนะครับเรากำลังตรวจสอบไปถึงตัวนอมินีตัวผู้ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์อะไรต่างๆนะครับเราพบว่ามีกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบบริษัทนะครับผลสำเร็จของเราในเรื่องนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการยึดอายัดทรัพย์นะครับในส่วนที่เราตรวจสอบพบเลยนะครับอันนี้ดำเนินการทันทีนะครับแล้วเราก็จะต้องขยายผลซึ่งจะเห็นผลเป็นรูปธรรมในเดือนธันวามกราต่างๆนะครับคดีคดีหมูนะครับเท่าที่คุยท่านทิบดีเดี๋ยวท่านทิบดีจะนำรายละเอียดนะครับว่ามูลค่าความเสียหายเนี่ยเราตรวจสอบเส้นทางการเงินเราเชื่อว่าความเสียหายเรื่องหมูเนี่ยนะครับ สามพัน กว่าล้านนะฮะเป็นอย่างน้อยนะครับผมขออนุญาตสรุปเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ถัดไปเลยครับ ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ ท่าน พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลเชิญครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสำหรับคดีหมูเถื่อนนะครับต้องเรียนว่าจากที่เป็นที่รับทราบข้อมูลกันแล้วนะครับว่า ตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่มีหมูเถื่อนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ เป็นของกลางนะครับที่กรมศุลกากร ส่งให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดี แต่ด้วยความห่วงใยของทางรัฐบาลนะครับมองว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีผลกระทบสูงนะครับต่อพี่น้องเกษตรกร ดีไซน์นะครับก็เลยทำการขยายผลนะครับกับกลุ่มผู้ต้องหาที่นำเข้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้เนี่ยนะครับทำให้เราพบว่าภาพรวมตั้งแต่ปี หกสิบสาม ถึง หกสิบหก นะครับมีตู้คอนเทนเนอร์นะครับที่ลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนนะครับเข้ามาในประเทศไทย ในกลุ่มผู้ต้องหาที่เราดำเนินการในหนึ่งร้อยสิบเอ็ดตู้เนี่ยนะครับจำนวน สามพัน เอ่อ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ตู้ นะครับก็ตีเป็นมูลค่าความเสียหายนะครับในภาพรวมเนี่ย สามพัน กว่าล้าน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจำแนกกลุ่มผู้ต้องหาเป็นสามกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือบริษัทชิปปิ้งที่นำเข้านะครับในกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มนายทุนกลุ่มว่าจ้างนะครับให้มีการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเข้ามาในประเทศ และกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มห้องเย็นต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศซึ่งเป็นพวกยี่ปัวซาปัวต่างๆต้องเรียนว่าความคืบหน้าในการดำเนินคดีนะครับในกลุ่มแรกเนี่ยเราได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหานะครับกับห้าบริษัท คิดเป็นรายบุคคลเนี่ยคือ หกคนนะครับแล้วเราก็ดำเนินการแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งห้าบริษัทเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาณขณะนี้นะครับเราก็ได้มีการขยายผลไปยังกลุ่มที่สอง ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการปฏิบัติการตรวจค้น นะครับต่อกลุ่มนายทุนบริษัทที่สั่งให้ชิปปิ้งนะครับนำเข้ามาในประเทศ เราก็พบพยานหลักฐานที่เราพอใจนะครับแล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสองรายที่เราทำการออกหมายจับนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนี นะครับ ซึ่งความคืบหน้าทางคดีก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของการดำเนินการในฐานความผิด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบศุลกากรพรบโรคระบาดนะครับแล้วก็มีความผิดฐานฟอกเงินร่วมด้วยนะครับในประเด็นเรื่องฟอกเงินเนี่ยเราก็ทำงานกับทางสำนักงานปปงอย่างใกล้ชิด ต้องเรียนว่าคดีนี้นะครับเราจะเร่งรัดนะครับให้แล้วเสร็จนะครับภายในสิ้นเดือน ของธันวานะครับในกลุ่มที่สอง แล้วก็เรียน ไปยัง กลุ่มห้องเย็นทั่วประเทศนะครับณขณะนี้นะครับถ้าใครมี หมูเถื่อนนะครับที่ลักลอบนำเข้าในกลุ่มที่ผมได้เอ่ยเมื่อสักครู่นะครับได้กรุณาเลิกพฤติการ นะครับและหากว่าท่าน เจตนาที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับไม่ต้องรอให้ดีได้ไปทำการตรวจค้นนะครับ ท่านสามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจติดต่อทางฝั่งเจ้าที่ ดี เอส ไอ นะครับเราพร้อมนะครับหนึ่งสองศูนย์สองครับติดต่อประสานงานได้ตลอด ขอเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับ
ขอบคุณครับท่านท่านรองเลขาปปงท่านพลตำรวจตรีเอกรัตน์ ลิ้มสังกัดท่านจะมีอะไรเสริมเชิญนะครับ ไม่มีนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับตัวเลขความเสียหายเรื่องหมูเถื่อน ที่ว่าเสียหายประมาณ สามพัน ล้านเนี่ย เป็นความเสียหายในเรื่องของว่ารัฐเสียผลประโยชน์จากการที่ควรจะเก็บภาษีได้ แต่ความเสียหายที่กระทบกับผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นหมื่นล้าน นะครับที่มีผลกระทบทำให้ขาดทุนกัน ขายหมูหนึ่งตัวขาดทุน สองพัน บาทอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งปีหนึ่งเสียหายเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีท่านใดจะ มีคำถามซักถามเชิญนะครับ เพราะงั้นผมขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า ตามบัญชาการที่ท่านนายกให้มาเนี่ย ท่านนายกเร่งรัดมากๆที่ถามทุกอาทิตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แถลงแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าก็ต้องมีความคืบหน้าอีก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องจบภายในเร็วๆนี้แน่นอน ก็ขอเรียนฝากไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่า ปัญหาแม้กระทั่งเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลนี้ท่านนายกไม่นิ่งดูดายนะครับท่านนายกถือว่าเข้ามาแล้วต้องสะสางให้จบในเร็ววัน เพราะฉะนั้น ในโอกาสข้างหน้านี้นะครับนอกจากคณะกรรมการชุดนี้ที่จะเร่งรัดในเรื่องของผลของคดีแล้วเนี่ยท่านนายกยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเพื่อจะร่วมกันติดตามนะครับเป็นคณะกรรมการชุดชุดที่เรียกว่าคณะกรรมการร่วมเพื่อป้องกันและปราบปรามตรวจสอบติดตามและเร่งรัดการดำเนินคดีเกี่ยวกับการนำเข้าสุกรเนื้อสุกรหรือชิ้นส่วน ของสุกรที่ผิดกฎหมาย คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีรองปลัดกระทรวงสำนัก รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านมงคลชัยสมอุดรนะครับเป็นประธานกรรมการก็ทำงานคู่ขนานไปกับทีมกฎหมายทีมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอ จบการแถลงณ เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณครับ